Hi, I'm Lisa. Are you ready to take the next step? Let's shine. Vivo S10 照亮我的美。
สวัสดีค่ะ เปิดตัวอย่างเป็นทางการที่จีนตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะสำหรับVivo S10 นะ ซึ่งน้องลิซ่าของพวกเราก็ได้เป็นหนึ่งในแบรนด์ spokesperson ของทาง Vivo มาต่อเนื่องเป็นรุ่นที่ 3 แล้วเนาะแล้วก็ถ้าฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นน้องลิซ่านะคะ ฝ่ายชายก็จะเป็นหนุ่มชาติสวีคุณพีดีคุณสุดหล่อที่เคยร่วมงานกับน้องในรายการ You Did You Season 2 นั่นแหละค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะทาง Vivo ก็ได้ปล่อยคลิปวิดีโอทักทายของน้องลิซ่าด้วยเสียงน่ารักตะมุตะมิเช่นเดิมนะ เพิ่มเติมคือมาเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับ Let's Shine Vivo S10 กัน ส่วน ad โฆษณาตัวใหม่ตัวเต็มตอนที่แอดมินอัดเสียงอยู่ยังไม่มีปล่อยออกมานะคะ ตอนนี้แฟนๆก็รอกันอย่างใจจดใจจ่อเลยทีเดียวว่าจะมีโฆษณาตัวใหม่หรือไม่ แต่จริงๆต้องมีนะ เพราะว่า vivo ทุกรุ่นที่น้องลิสเป็น spokesperson นะคะ ตั้งแต่ S7 S9 คือสวยๆทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย S10 ต้องมีอย่างแน่นอน แต่ว่าจะปล่อยออกมาเมื่อไหร่ ยังไงคงต้องมารอดูกันอีกทีหนึ่งเนาะยังไงแอดขอลาไปด้วยภาพบรรยากาศป้ายโฆษณาที่จีนกันก่อนดีกว่านะคะ อลังการตื่นตาตื่นใจกับการจัดหนักจัดเต็มกับป้ายยักษ์ยังบุ้งกรีไปไม่นาน Lisa in China ก็ได้ครอบครองป้ายใหญ่ๆ จากทาง Vivo S10 ไปอีก เป็นไง ต้องบอกว่าทุกมุมเมืองจริงๆนะคะ ตอนนี้สำหรับน้องลิซ่า ถ้าใครไปจีนเราไม่เห็นป้ายน้องลิสสำหรับโฆษณาสักตัวเนี่ย แสดงว่าไปไม่ถึงนะคะ เพราะว่าแฟนๆจีนเองก็ยังถ่ายรูปมาอวดกันใหญ่เลยว่า Lisa is everywhere in China จริงๆ ละลานตาไปหมดนะคะ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้ง vivo บุงกรีแล้วก็ยังไม่รวมป้าย MAC Cosmetic Adidas โอ้ยอีกหลากหลายมากมายเลยค่ะ อ่ะ เอาเป็นว่ายังไงสำหรับคลิปนี้แอดมินขอเอามาบอกเล่าไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะคะ